ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆอยู่กับช่องกัญทิมา ชาแนลนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู บอนสีหัวบอนสีที่จิมผ่าไว้นะคะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นบริเวณหลังบ้านนะคะ จิมก็จะเก็บไว้ตรงนี้นะคะ ตรงตู้ตรงนี้เนาะตรงบริเวณทำกับข้าวทำครัวนะคะ ครัวจิมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบธรรมชาติเลยนะคะ แบบ ธรรมชาติแบบ หามโอ้เขาเรียกอะไรนะคะนั่นแหละนะคะ <laughs> แบบธรรมชาติแบบเถื่อนๆเลยนะคะ ครัวนะคะ ก็ไม่ต้องพูดถึงหรอกเนาะ <laughs> นะคะ มาดูบอนสีกันดีกว่านะคะ นี่ที่จิมผ่าไว้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ4กระปุกใหญ่นะคะ กับ2กระปุกเล็กนะคะ กับอีกกระมังหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ วิธีผ่านะคะ ทำยังไงจะให้มันรอดนะคะ ไม่เน่านะคะ ถึงเน่าก็เน่าน้อยนะคะ วิธีผ่าของจิมของชำของจิมก็คือใช้ทรายนะคะ ทรายละเอียดนะคะ ล้างน้ำนะคะเพื่อน จิมไม่เคยเพาะแบบว่าใช้ หิน อิฐนะคะ หรือว่า ขุยมะพร้าวหรือว่าจะเป็นทิชชู่ไม่เคยทำเลยนะคะ จะใช้วิธีนี้ตลอดเลยนะคะ ไม่กล้าลองวิธีอื่นนะคะ กลัวจะเน่านะคะ คือทำวิธีนี้แล้วได้วิธีนี้แล้วก็ ทำวิธีนี้ตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะว่า ได้ผลเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ตลอดเวลาที่เพาะมานะคะ อันนี้จะเป็นในกระมังนะคะ เคล็ดลับวิธีนะคะ ที่จะบอกเพื่อนๆก็คือทรายนะคะทรายของเราทรายละเอียดทรายทำก่อสร้างเรานี่ค่ะทรายผสมปูนนะคะ เราจะต้องล้างน้ำนะคะเพื่อนตอนเพื่อนๆล้างน้ำให้เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ มันจะเป็นฟองนะคะ ฟองฟอดเลยนะคะ เราล้างจนน้ำฟองนั้นหายไปนะคะเพื่อนๆล้างเทล้างเทจนน้ำจนทรายนั้นน้ำใสไม่มีฟองไม่มีขุ่นไม่มีอะไรเลยนะคะ ล้างจนเหลือแต่ทรายจริงๆนะคะล้าง 3-4 น้ำ5น้ำ6น้ำก็ล้างไปจนน้ำใสนั่นแหละค่ะนะคะ คือจิ้ม ผานี่ไม่ได้เขียนชื่อไว้นะคะ รู้สึกว่า เกลียดตัวเองมากเลยนะคะเพื่อนแล้วก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ <laughs> เลยไม่รู้กันเลยว่าอะไรเป็นอะไรนะคะ นี่ค่ะ ได้แต่ทำเขตแบ่งแดนไว้ แต่ก็ไม่รู้อยู่ดีว่าคืออะไรนะคะ เพราะว่า คิดว่าจะทำเขตไว้เป็นตัวใครตัวมันอย่างนี้นะแต่ก็ไม่รู้อยู่ดี เพราะว่าเราไม่ได้เขียนชื่อไว้นะคะ แต่ฝั่งนี้รู้สึกว่าจะเป็นบอนบ้านนะคะ พวกไกเซอร์พวกเดนมาร์กนะคะ จำได้ว่าฝั่งนี้เป็นนางไหมนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ เพิ่งผ่าค่ะต้องขออภัยเพื่อนๆนะคะหมานะคะ หมามันเยอะนะคะ มันก็ถึงเวลามันก็เห่ากันนะคะ หนวกหูมากนะคะขออภัยเพื่อนๆนะคะเลยตัดไปนะคะนี่ค่ะจะให้ดูนะคะ อันนี้คือหนอนะคะ จิมคิดว่าจะเป็นนางไหมนะคะนี่ค่ะ ตัวที่ออกหนอมาก็จะออกนะคะเราสังเกตได้นะคะถ้าเรา จิ้มอย่างนี้แล้วมันไม่นิ่มนะคะแสดงว่าไม่เน่านะคะยังแข็งอยู่แต่ว่าเขาแค่ยังไม่งอก เพราะว่าชิ้นที่เราผ่านะมันไม่มีตุ่มตานะคะมันเป็นชิ้นเรียบนะคะเขาจะใช้เวลาหน่อยนะคะ แต่ถ้าแข็งอย่างนี้แล้วงอกแน่นอนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจิมจะมาเปิดให้เพื่อนๆดูทุกอันเลยนะคะ งอกแน่นอนนะคะพอเขาออกใบมาแล้วก็ย้ายออกไปอนุบาลไว้ในกระบะนะคะที่จิมเคยให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระปุกหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราไปดูกระปุกต่อไปนะคะเพื่อนๆปิดไว้นะคะ ที่จิมพาไว้ก็จะมีนางไหมนะคะนางเสือดาวนะคะแล้วก็ นางไหมนางเสือดาวแล้วก็มี ไก่ทองประเสริฐนะคะ แล้วก็มีจอมทัพนะคะก็จำไม่ได้หลายอย่างมากค่ะจำไม่ได้เลยต้องรอให้เขาออกใบถึงจะจำได้นะคะ นี่นะคะ ทรายนี่ต้องขอย้ำนะคะเราจะล้างจนน้ำใสนะคะคือเหลือแต่ทรายอย่างเดียวนะคะ เพื่อนๆมองเห็นหรือเปล่านะคะที่เขาออกหน่อมานะคะนี่นะคะ ทั้งหน่อทั้งรากก็มีประปรายนะคะ เดี๋ยวจะชี้ให้เพื่อนๆดูหน่อยนะคะนี่นะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ มีหมดค่ะมีหน่อหมดเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เพราะว่ามันอยู่มุมนี้มันก็เลยมองไม่เห็นเนาะ เราใช้ทรายนะคะเพื่อนๆล้างน้ำให้สะอาด ไม่ต้องห่วงว่าจะเน่านะคะจิมเคยทำไมถึงบอกว่าให้ล้างให้สะอาดนะคะจิมเคย ใช้ ชำแบบไม่ต้องล้างน้ำนะคะ ที่ไม่ล้างคืออะไรเพราะว่าทรายเขาอยู่ตากฝนนะคะก็คิดความคิดง่ายๆนะคะว่าเขาโดนฝนแล้วเขาคงจะสะอาดนะคะที่จริงไม่ใช่นะคะ จิมก็เลยเอามาเพาะเลยก็เลยเน่านะคะวันเดียวเน่านะคะขึ้นขาวเลยนะคะก็เลยรื้อนะคะรื้อแล้วเอาทรายไปล้างนะคะทรายเขาจะเป็นน้ำฟอง ฟอดเลยนะคะเหมือนน้ำโอวัลตินเลยนะคะเราต้องล้างจนนี่นะคะ พอเราล้างจนใสนะคะก็จะไม่มีเน่าเลยนะคะจะ ปกติดีนะคะนี่ค่ะถ้าจะมีก็มีเป็นบางชิ้นนะคะ ถ้าเราจิ้มจิ้มจิ้มแล้ว อันนี้ออกรากแล้วนะคะนี่นะคะ จิ้มแล้วเป็นแข็งๆแล้วแสดงว่า ยังใช้ได้ยังงอกอยู่นะคะแต่เพียงแค่เขายังไม่โผล่ตุ่มตามาแค่นั้นเองนะคะเราก็รอดูไปนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวจะให้ดูอีกกระปุกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้เพื่อนๆดูนะคะ ให้เพื่อนๆดูกระปุกนี้นะคะ กระปุกนี้รู้สึกว่าจะยังไม่โผล่สักเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ อันนี้คือจะแบ่งเขตไว้นะคะ อันนี้คือจะได้นิดหน่อยคือหลังจากที่เราใส่ไปแล้วมันเน่าเหลือแค่นี้นะคะ รู้สึกว่าจะเป็นบอนเทพๆนี่แหละเหลือนิดๆหน่อยๆเนี่ย คือจิมไม่รู้นะคะก็เลยความที่เราไม่รู้นะคะมันก็เลยเป็นประสบการณ์ของเรานะคะนี่ค่ะ อันนี้คือเขางอกแล้วนะคะนี่ นี่นะคะให้เพื่อนๆดูไกลๆเนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็งอกแล้วนะคะ ก็จะเป็นตุ่มตามาอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ให้เพื่อนๆดูเนาะ เราก็ ไม่ต้องใจร้อนนะคะค่อยๆ แต่จิมบอกเพื่อนๆว่าไม่ต้องใจร้อนนะที่จริงจิมเปิดดูทุกวันค่ะ เปิดดูเช้าตื่นขึ้นมายังไม่ได้ทำอะไรนะคะคือมาเปิดดูตรงนี้ก่อนนะคะแล้วก็ไปดูตรงสวน นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเขาปกติดีนะคะเขาจะออกเขียวๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่ให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้รู้สึกว่า เขียวๆนี้รู้สึกว่าจะเป็นไก่ทองประเสริฐหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ นะคะ ออกมาแล้วนะคะถ้าเขาไม่เน่าเนาะเขาจะแข็ง เขาจะ ยังมองเห็นอยู่นะคะนี่เขียวๆเล็กๆนะคะ เขียวๆเล็กๆนี่ค่ะ มองเห็นนะคะนี่นะคะ ก็จะออกประมาณนี้นะคะถ้าเราล้างทรายสะอาดนะคะ เพื่อน ให้เพื่อนๆดูอันนี้นะคะแถวหนึ่งนี่นะคะ1 2 3 4 5ชิ้นนะคะแต่เอาออกไปแล้วชิ้นหนึ่งคือมันยาวแล้วนะคะอันนี้คือหนุมานค่ะที่ให้เพื่อนๆดูวันก่อนนะคะ เหลืออยู่แค่นี้ค่ะ16ชิ้นนะคะเหลือ1 2 3 4 5เหลืออยู่5ชิ้นนะคะนี่คือออกมาแล้วนะคะนี่ค่ะ นะคะ ไม่โฟกัสนะคะ ออกมาได้แค่นี้ค่ะเขาบอนพวกนี้เขาจะหวงนะหวงตัวมากนะคะแล้วก็ งอกช้ามากนะคะเพื่อนๆต้องใช้ความอดทนนะคะ นี่นะคะ อย่างนี้งอกแน่นอนนะคะนี่คือ หน่อนะคะโผล่มาแล้ว เพื่อนๆถ้าไม่ดูทุกวันก็ทำเป็นเผลอไปสัก อาทิตย์หรือ2อาทิตย์นะคะเดี๋ยวมาดูก็จะเห็นความแตกความเปลี่ยนแปลงเองนะคะแต่จิมนี่ไม่เห็นนะคะเพราะว่าจิมดูทุกวันนะคะวันละเมื่อเช้าก็ดูแล้วนี่ก็มาดูอีกนะคะดูวันละ2รอบนะคะ ก็ไม่รู้สึกไม่ทันใจสักเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆเนาะ อันนี้อีกกระปุกนึงนะคะเดี๋ยวจะเปิดให้เพื่อนๆดูนะคะ ขอแค่เพื่อนๆ นี่นะคะ เล็กๆนี่นะคะงอกอยู่นะคะ กระปุกนี้จะหมดแล้วค่ะ แล้วก็เราก็เก็บทรายไว้อย่างนี้เลยเพื่อรักษาความชื้นนะคะ เพื่อนๆถ้ามีหัวผ่านะคะ ก็เอามาใส่ไว้ได้เลยนะคะ นะกระปุกนี้จะหมดแล้วค่ะ ก็เหลืออยู่ 2-3 ชิ้นนะคะ ขอแค่เพื่อนๆนะคะ ล้างทรายให้ละเอียดนะคะ ล้างทรายให้ละเอียดก็มีเปอร์เซ็นต์รอดทุกอันแน่นอนค่ะ แล้วก็ ทรายนี้อย่าให้แฉะเกินไปนะคะ ให้หมาดๆนะคะเพื่อน ให้เป็นหมาดๆนะแฉะเกินไปก็จะเน่านะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาดก็จะไม่น่าจะได้เปอร์เซ็นต์นะคะ เปอร์เซ็นต์ที่จะรอด ก็เยอะอยู่นะคะนี่ค่ะ อันนี้เล็กๆนะคะ เล็กๆแค่นี้นะคะ ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะ นี่เลยนะคะ ใกล้ๆอย่างนี้เลย นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะถ้าเราทำตามวิธีนะคะของเรานะคะ หรือเพื่อนๆจะถนัดแบบ ขุยมะพร้าวนะคะ จิมก็ยังไม่เคยลองดูนะคะจิมคือใช้ทรายแล้วรู้สึกว่า มั่นใจนะคะ แน่นอนนะคะขอแค่ ทรายที่เรานี่แหละค่ะที่เราใช้นี่ใช้ได้ตลอดนะคะเราลื้อออกไปแล้วเราก็ เก็บไว้แบบนี้นะคะพอถึงเวลาจะผ่าแล้วก็ ผ่ามาไว้มาใส่ได้เลยนะคะแล้วก็ปิดนะคะปิดเก็บลืมไปเลยค่ะแล้ว เราค่อยมาดูทีหลังนะคะยังไงก็งอกแน่นอนนะคะเพื่อนลองดูนะคะ ถึงจะบอนเทพบอนเพลงก็ งอกแน่นอนนะคะถ้าเพื่อนๆล้างทรายให้สะอาดนะคะ แล้วก็สำหรับหัวบอนนะคะลืมให้เพื่อนๆดูอันนี้นะคะสำหรับหัวบอนนะคะที่เพื่อนๆจะผ่านะคะ ลืมบอกเพื่อนๆไปนะคะคือต้องล้างนะคะล้างน้ำนะคะแล้วก็ เอาไปแช่ในน้ำปูนนะคะน้ำปูนใสนะคะเพื่อนๆแล้วก็ ผึ่งนะคะผึ่งลมนะคะเพื่อนไม่ใช่ผึ่งแดดนะคะผึ่งลมนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนดูอันนี้นะคะขออนุญาต <laughs> ใช้มือใช้เท้าหน่อยนะคะ ช่วยหน่อยนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ ล้างหัวบอนนะคะให้หายลื่นเลยนะคะแล้วเราก็เอาไปแช่ ในน้ำปูนนะคะแล้วก็ผึ่งลมนะคะผึ่งจนแห้งนะคะไม่ใช่ผึ่งจนเหี่ยวนะคะเพื่อนบางคนผึ่งจนลืมก็มีนะคะ ผึ่งจนแห้งจนหมาดนะคะเกือบ จะแห้งไปเลยก็ได้ค่ะแล้วเอาลงมา ใส่ในทรายนี่เขาจะเหมือนกับกระตุ้นเขานะคะเขารู้สึกว่าเขาเหมือนจะตายนะคะ พอเราเอาเขามาลง เอามาลงทรายเขาก็จะงอกเร็วมากนะฟื้นเร็วมากสะดุ้งเลยนะคะเขาก็จะสะดุ้งเลย อันนี้รู้สึกว่างอกดีมากนะอันนี้เป็นฮกหลงนะคะ จำได้ฮกหลงกระบะนี้เป็นฮกหลงหมดเลยนะคะได้ถอนออกไปบ้างแล้วนะคะเป็น10 ชิ้นแล้วนะคะคือเห็นใบก็รู้ว่าเป็นฮกหลงนะคะใบแหลมๆเขียวๆอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะฮกหลงงอกทุกชิ้นค่ะนี่ค่ะ นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะก็กำลังงอกนะคะ ค่ะก็พาเพื่อนๆมาดูเคล็ดลับและวิธีนะคะ วันนี้เนาะแค่นี้เนาะ เดี๋ยววันหลังจะมีวิธีอะไรก็จะมาเล่าบอกเพื่อนๆนะคะ ก็จิมก็มายังไม่เก่งนะคะ ก็ไม่ได้เก่งไม่ได้รู้อะไรนะคะ ก็เป็นประสบการณ์ทั้งนั้นเลยนะคะ ที่ทำมานะคะ เกือบจะ1 ปีนะคะเป็นประสบการณ์ของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ เรื่องอบเรื่องไม่อบนะคะ ก็พอเป็นประสบการณ์ของเราพอรู้นะคะ ถ้าเราไม่ทำแล้วก็ เราก็จะไม่รู้นะคะ เราต้องมีประสบการณ์ของตัวเองนะคะเพื่อนๆก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปทุกท่านนะคะ FC คนเก่าคนใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ